จดหมายเหตุกรุงศรี ประเทศไทยได้กำหนดให้วันที่ 13 14 และ 15 ในเดือนเมษายนของทุกปีเป็นเทศกาลสงกรานต์ตามความเชื่อว่านี่คือช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนย้ายจากราศีเดิมสู่ราศีใหม่ ในวันที่ 13 เมษายนเรียกว่าเป็นวันมหาสงกรานต์ปัจจุบันเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติอีกด้วยวันที่ 14 เมษายนเรียกว่าวันเนาถือเป็นวันหยุดพักการงานเพื่อไปทำบุญที่วัดและมีการละเล่นต่างๆรัฐบาลจึงประกาศให้เป็นวันครอบครัวส่วนวันที่ 15 เมษายนเรียกว่าวันเถลิงศกถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่เริ่มจุลศักราชใหม่ในอดีตประเทศสยามใช้วันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่และเปลี่ยนเป็นวันที่ 1 เมษายนในสมัยรัชกาลที่ 5 จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2484 จึงได้เปลี่ยนให้วันที่ 1 มกราคมของทุกปีเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามสากลนิยมกรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย